สวัสดีครับเพื่อนๆผมบิ๊กนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารครับ เข้าไปด้านในนะครับ กราบไหว้พระข้างในครับ ตามมา โห คนเยอะเลย ทยอยมาเรื่อยๆ มาแล้วขึ้นไปข้างบนครับ สวัสดีครับเรามาไหว้พระในวิหาร
อ๋อวันนี้ตั้งกันอีกนะ
องค์ใหญ่
หมูนะกะดีมันหลาเขาที่ฮับการตัวนะ
นี่ครับโอ้ สวย ท่านก็นั่งสมาธิครับ ไหว้พระกันครับ เดี๋ยวขอตัวนะครับเจอกัน